สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon โฉมใหม่นะครับ คุณผู้ชมที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ชื่นชอบละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆดินชวนติดตามตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ ทั้งที่ YouTube Pacharapapon นี่แหละ Facebook Fanpage แล้วก็ที่ Instagram นะครับทีนี้มาเข้าสู่ประเด็นร้อนที่กลายเป็นดราม่ามีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์หลายคนมาแสดงความคิดเห็นในคลิปในช่องทางต่างๆที่มีนะครับบางคนส่งข้อความมาบางคนโทรมาถามเลยคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับละครพิกุลทองนะครับมีจริงหรือเปล่าน้องปูเป้ เกศรินทร์จะเล่นเรื่องนี้จริงหรือเปล่า เรื่องนี้นะครับดินมีการตรวจสอบแล้วนะครับตรวจสอบชัดเจนมากๆจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการให้สัมภาษณ์ของน้องปูเป้ เกศรินทร์ น้อยผึ้งเองที่ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งนะครับก็ให้สัมภาษณ์พูดถึงว่าเนี่ย กำลังถ่ายทำละครคทาสิงห์แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิกุลทองด้วยก็จะเป็นละครพื้นบ้านนะครับก็ให้ติดตามกันจากนั้นก็มีการหยิบคลิปมีการตัดคลิปช่วงเนี้ยออกมานำเสนอแล้วก็พูดถึงนะครับก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะด้านหนึ่งเนี่ยไปแสดงความยินดีดีใจที่น้องปูเป้จะมาเล่นละครพื้นบ้านอีกนะครับพูดไปถึงพระเอกพูดถึงละครด้วยพิกุลทองเนี่ย อีกส่วนหนึ่งมองว่ารีบไปหรือเปล่าคนที่หยิบคลิปมานำเสนอเนี่ยได้รับการยืนยันจากใครค่ายยังไม่ทันประกาศเลยทำไมนำเสนอแล้วเรื่องนี้อย่างที่บอกนะครับดินได้มีการตรวจสอบละเอียดมากๆเลยนะครับก่อนที่จะนำมาพูดก่อนหน้านี้ไม่ได้พูดเลยหลายคนก็ถามมาเยอะมากๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตอบเลยนะครับแหล่งข่าวเชื่อถือได้ก็มีการยืนยันนะครับยืนยันแล้วก็สรุปแบบนี้ครับ ละครเรื่องพิกุลทองมีจริงนะครับคุณผู้ชมมีจริงและล่าสุดนะครับมีการเปิดกล้องแล้วก็เดินหน้าถ่ายทำแล้วละครพิกุลทองจะเป็น1ใน3เรื่องที่ดินเคยบอกว่าเนี่ยจะเป็นบิ๊กโปรเจกต์นะครับแล้วก็จะเป็นละครสต็อกที่มีการเปิดเผยออกไปก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นชัดเจน1ใน3เรื่องเราทราบแล้วเรื่องหนึ่งก็คือพิกุลทองอีก2เรื่องไป รอลุ้นกันนะครับประเด็นต่อมาก็คือพิกุลทองเนี่ย เปิดกล้องโอเคมีจริงเปิดกล้องเดินหน้าถ่ายทำแล้วจะออกอากาศต่อจากพระสุทนมโนราเลยหรือเปล่า เรื่องนี้ไม่ยืนยันนะครับแหล่งข่าวก็ไม่ยืนยันเพราะฉะนั้นไม่สามารถพูดได้ว่าจะออกอากาศต่อจากพระสุทนมโนราเลยหรือเปล่า อยู่ที่การพิจารณาของทางค่ายสามเศียรนะครับเพราะคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเมื่อเป็นละครสต็อก นะครับแล้วเขาบอกว่าจะมีการถ่ายทำไปอีก2เรื่องเดี๋ยวคงมีความเคลื่อนไหวออกมา1ใน3เรื่องจะเป็นเรื่องไหนก็ได้อาจจะเป็นพิกุลทองก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นอีก2เรื่องที่เหลือก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่สามารถฟันธงหรือยืนยันใดๆได้นะครับอันนี้ต้องรอติดตามว่าละครที่จะออกอากาศต่อจากพระสุทนมโนราจะเป็นเรื่องอะไรเพียงแต่ว่าเมื่อมีการพูดถึงพิกุลทองก็อาจจะมองว่ามันไม่มีเรื่องอื่นก็อาจจะต่อจากพระสุทนมโนราแบบนี้เพราะฉะนั้นรอติดตามในประเด็นนี้นะครับและประเด็นสุดท้ายนะครับอันนี้พูดถึงกันเยอะมากๆเลยก็คือประเด็นของน้องปูเป้ เกศรินทร์ น้อยผึ้งนะครับตกลงแล้วจะเล่นพิกุลทองจริงหรือเปล่าเพราะว่าให้สัมภาษณ์ไว้แบบนั้นนะครับก็ยืนยันนะครับตามการให้สัมภาษณ์ของน้องปูเป้เลยว่าน้องปูเป้เนี่ยจะเป็นนางเอกของเรื่องพิกุลทองแล้วก็จะแสดงเป็นพิกุลทองกลับมาเล่นละครพื้นบ้านอีกครั้งนึงนะครับเย่อันนี้ดินก็ดีใจด้วย นะส่วนพระเอกจะเป็นใครจะมีนักแสดงคนไหนอีกอันนี้รอติดตามนะครับเพราะฉะนั้นสรุปแบบนี้นะครับสรุปแบบชัดเจนเลยก็คือละครเรื่องพิกุลทองมีจริงเปิดกล้องเดินหน้าถ่ายทำแล้วนะครับเป็น1ใน3เรื่องแล้วก็จะเป็นละครสต็อกนะครับมีนางเอกของเรื่องก็คือน้องปูเป้ เกศรินทร์ น้อยผึ้งรับบทเป็นพิกุลทองจบชัดเจนนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นดราม่านะครับคุณผู้ชมตามที่มีผู้นำคลิปการให้สัมภาษณ์ของน้องปูเป้ออกไปเปิดเผยแล้วก็นำเสนอเกี่ยวกับพิกุลทองนะครับก็บางส่วนวิพากษ์วิจารณ์กันว่ารีบไปหรือเปล่าทางค่ายยังไม่ทันประกาศเลยอันนี้ดินขอพูดในมุมของคนทำสื่อนะครับดินอยู่กับการนำข่าวมา10 ปี เราไม่ใช่ประจำเฉพาะสายนะดินวิ่งไปหลายสายได้ทุกแนวทุกสายเหมือนเฉพาะกิจนะครับ10 ปีดินมองว่าอันนี้เป็นมุมมองของดินที่อยากนำมาแชร์ด้วยเหตุผลของดินนะครับดินมองว่าเรื่องนี้ไม่แปลกเป็นเรื่องธรรมดามากเลยเพราะว่าน้องปูเป้เนี่ยอยู่ในฐานะของแหล่งข่าวของนักแสดงของเรื่องด้วยการที่นักแสดงออกมาพูดถึงผลงานของเขาเนี่ยดินว่าเป็นเรื่องที่ควรจะยินดีนะฮะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลย เราก็ติดตามต่อคือเขาพูดแค่ไหนก็แค่นั้นนั่นคือสิ่งที่เขาเปิดเผยได้แค่นั้นเลย เขาบอกมีเรื่องพิกุลทองนั่นคือแค่นั้นแต่ว่ารายละเอียดหรือว่าใครยังไงถ้าเขายังไม่พูดนั่นคือเป็นความลับ ถ้าเป็นมุมของข่าวบันเทิงนะครับการที่นักแสดงพูดได้แปลว่านั่นไม่ใช่ความลับแล้วต่อให้ค่ายยังไม่พูดแต่นักแสดงให้สัมภาษณ์เนี่ยแปลว่าสามารถเปิดเผยได้แล้ว แต่ถ้าเกิด เขาจะไม่เปิดเผยจริงๆนะเขาจะแบบขออุบไว้ก่อนยังไม่สามารถบอกได้เดี๋ยวรอผู้ใหญ่พูดหรืออะไรก็ตามอ่ะ เขาจะประมาณนี้แต่ว่าเมื่อพูดออกมาแล้วเนี่ยแปลว่าไม่ใช่ความลับอย่างที่ทราบกัน นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีสื่อ ไม่ว่าจะเป็นสื่อหลัก สื่อกระแสหลักสื่อออนไลน์หรือใครก็ตามหยิบยกคำพูดของแหล่งข่าวคนหนึ่งก็คือน้องปูเป้ในกรณีนี้นะครับเอามาพูดว่าเนี่ยจะมีพิกุลทอง ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยสามารถที่จะทำได้สามารถที่จะนำเสนอได้เพราะว่าเรามีแหล่งข่าวอ้างอิงแต่ถ้าเกิดไม่ใช่น้องปูเป้พูดเองเป็นคนอื่นพูด อันนี้ไม่ควรละก็ต้องดูอีกนะว่าคนที่พูดเนี่ยเป็นใครถ้าเป็นผู้จัดการส่วนตัวอันนี้ก็เชื่อถือได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นแล้วมาพูดว่าเนี่ยน้องปูเป้เล่นอันนี้ อาจจะต้องกรองนิดนึง ในมุมของผู้รับสารในมุมของผู้ที่ติดตามข่าวอาจจะต้องแบบ กรองหลายๆขั้นนิดนึงว่าเอ้ยมันจริงหรือมันยังไงหรือเปล่าเพราะเจ้าตัวไม่ได้พูดแต่กรณีนี้นักแสดงซึ่งถือเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เป็นผู้ที่ออกมาพูดมาให้สัมภาษณ์เองเพราะฉะนั้นเชื่อถือได้ 1,000,000% แล้วก็เป็นความจริงด้วยไม่ใช่เรื่องแปลกนะดินมองว่าอย่างนี้นะแล้วก็ เราสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมกันไปแบบนี้ดีกว่านะครับอันนี้เอามาแชร์กันคุณผู้ชมคิดเหมือนกันคิดต่างกันมาพูดคุยได้แต่ว่าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือ นักแสดงพูดแค่ไหนแค่นั้นแหล่งข่าวพูดแค่ไหนแค่นั้นเรามีการเสริมเพิ่มเติมไปหรือเปล่าในการนำเสนอของเรา เหมือนอย่างที่แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ที่บอกว่าไม่ยืนยันเลยนะว่าละครพระสุทนมโนราจะ ละครพิกุลทองจะมาต่อจากพระสุทนมโนราอันเนี้ยน้องปูเป้ไม่ได้พูดแล้วก็แหล่งข่าวก็ไม่ยืนยันด้วยเพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างเงี้ยคือเขาถึงไม่พูดเพราะว่ามันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่ชัดเจนแล้วยังไม่มีข้อสรุปเพราะละครมีต้อง3เรื่องอะถ้าเกิดสมมติอ่ะโอเคอาจจะเป็นพิกุลทองก็ได้แต่ถ้าเกิดมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาล่ะอาจจะเป็นอีก2เรื่องที่เหลืออาจจะหยิบเรื่องไหนมาออกก่อน มันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เขายังไม่พูดเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถ้าเป็นมุมมองของดินนะก็ยังไม่ควรพูดไปก่อนว่าเนี่ยจะมาต่อจากพระสุทนมโนราก็ยังไม่ควรฟันธงมันอาจจะใช่ก็ได้แต่ว่าในเมื่อเขายังไม่พูดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อหลัก หรือว่าสื่อออนไลน์หรือใครก็ตามอันนี้ยังไม่ควรพูดอันนี้เป็นมุมมองของดินนะครับอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับละครพิกุลทองนะครับที่มีการเดินหน้าถ่ายทำแล้วนะครับสำหรับพิกุลทองนะครับของดาราวิดีโอแล้วก็สามเศียรเนี่ยนะครับก็รวมๆนะครับทำมาแล้ว3ครั้งด้วยกันนะครับครั้งแรกจะเป็นปี 2530 ปีเกิดดินเลยคุณผู้ชมไม่ได้ดูหรอกต่อมาก็จะเป็นปี 2545 อันนี้ได้ดูและชอบมากก็จะเป็นเวอร์ชั่นพี่บีมาติกาแล้วก็พี่เอชยามิชัยนะครับถัดจากนั้นมาก็จะเป็นปี 2554 ปีน้ำท่วมพอดีเลยเนาะ5455 นะก็จะเป็น น้องบูมอิทธิกรแล้วก็น้องนีน่าสุทัศน์สอน นะครับคุณผู้ชมรอติดตามเลยนะครับสำหรับพิกุลทองถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับละครหรือว่าอีก2เรื่องที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็จะมานำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันมาติดตามความเคลื่อนไหวหรือว่าชื่นชอบในละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆนะครับก็ชวนติดตามตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่าง YouTube Pacharapapon ครับกด Subscribe ได้นะครับแล้วก็ที่ Facebook Fanpage ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆอันนั้นมากดไลค์ได้แล้วก็มีช่องทางเป็นข้อความที่จะคุยกันง่ายขึ้นด้วยรวมถึงใน Instagram นะครับคุณผู้ชมก็ไป กดติดตามนะครับกด follow ได้นะครับที่เป็นตัวย่อเนอะ LKP แล้วก็จุดแล้วก็ LKJ นะครับเป็นตัวย่อก็ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาพูดคุยกันมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาติดตามรับชมคลิปนะครับเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ